มาอีกแล้วเหรอ เอื้อโอ้โห สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ Preview Gamer ครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับในเกม Dead by Daylight มา เหมือนเดิม แล้วก็มาปั่นไฟกันดีกว่า ยามค่ำคืนที่เหน็บหนาว เราไป ขั้นแรกเราก็ต้องหาของกันดีกว่า ช่วงนี้ก็ขาดแคลนอยู่นะครับ ก็ perk หลักๆก็มีอยู่แค่3 perk นั่นแหละเนี่ย ที่เห็นขวาล่างก็มี3 perk นี่ก็คือกล่องกัญชา โอ้ไฟฉาย ไปต่อ ข้างบนเหมือนจะเห็นเครื่องปั่นไฟอยู่เครื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวนะดูมุมก่อนปั่นด้านนี้ เฮ้ยมีกล่อง ไหนดีกว่ากันนะดูก่อนดิ แหมขึ้นมาดีเลยเจอ2กล่อง เฮ้ยอะไรอ่ะ ไฟฉายแล้วเหรอ เพื่อนเราให้ เราอันใหม่เอง ไม่เอาหรอไฟฉายเออนั่นแหละดีแบ่งปันกันคนละอัน โอ้โอ้โอ้ แอบไปตู้2คนนี่แหละ เจอใครก่อนคนนั้นก็ต้องวิ่ง โอ้แม่งล้มแถวนี้ มาช่วยดิรออะไรล่ะ มาตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ปล่อยก่อน โอ้โดนใส่ตรงนู้น เยี่ยมเลย จังหวะนี้ก็ปั่นไฟ แล้วก็ น่าจะไปช่วยเพื่อนนะหลังจากปั่นไฟ เดินอ้อมไปแล้วกันเอาเป็นว่าปั่นไฟล่อให้มันมาฝั่งนี้ดีมากเพื่อน ล่อละ อ้อม ฝั่งนี้ อ้าวเฝ้าด้วย จากตรง โอ้แล้วรีบขึ้นไปไหนล่ะเฮ้ย เอ้า โอ้โห เฮ้ย จังหวะนี้ ลงมาเร็ว โอ้โห ช่วยยังไงดีวะเนี่ย เอ้ยไฟฉายไม่ติดอ่ะติดแน่เลย ป่าเพื่อนตายแล้วกู <laughs> โอ้ เดี๋ยวบอกว่าตามรอยเลือดมานั่นไง โอ๊ยรู้นะทางนี้ กระทืบไป วิ่งแล้ววิ่งแล้ว นายต้องทำไปไม่เห็นเราถูกต้อง กายเงียบๆไว้ โอ้โห <laughs> ไม่น่าเลย ผมว่าช่วยกับไม่ช่วยก็มีค่าเท่ากันนะดูจาก แล้ว อุตส่าห์หวังดีไปช่วย เพื่อน เราเจ็บใครได้ป่วย โอ้ย ว่าเปลี่ยนหมอเหอะ ไป อ้าวทำไมไต่ไม่ได้อ๋อ เอ้าโถ เอ้ย หายาแป๊บถ้าแม่งมาฝั่งนี้ก็ไป เดี๋ยวนะเพื่อน มันตึกๆแล้ว ไปถ่ายแล้วเหรอ มานี้ <laughs> มันอยู่ข้างๆรู้เลยทำอะไรอ่ะ นั่นไง เอานะเอานะ จับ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  อย่าเพิ่งใจเย็น โธ่ เอากันก่อนแหมผมนี่แค่จะเสียวได้ ตามมาปะตามมา ติดก่อน อุ้ย ทืบมาทืบมา จุ๊กมันรู้ อ๋อมาฝั่งนี้ แอบแป๊บ ดูดิ มาเปล่า มาวะ ตึกอยู่ แม่อีกเครื่องนึงโอ้โห อันนี้ปั่นเลยดูให้ดีๆเผื่อแม่งวางกับดัก ปั่นเลยแล้วกัน <coughs> มาถึงก็ เอ้ยเกือบ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่3เครื่อง เราจะไปต่อ เกมยากนะ บาดเจ็บหนึ่ง อ้าว โดนอีกหนึ่ง ดีนะผมมี perk ไอ้เนี่ย perk กันเสียงอ่ะ เวลาแบบโดนฟันหนึ่งทีอ่ะ เสียงที่ร้องก็จะลด 50% ไปต่อ นี่ทำไมเดินเดินแปลกๆวะ อ้าว นอนแล้วเหรอ เดี๋ยวไปช่วย แล้วมันแฝงตรงไหนวะ อยู่ไฟด้วย ต้องระวังให้ดีๆนะ โอ้ยจับโอ้ยมันเห็น โอ้ย มันไม่วางดิสแท็บ แต่เราก็เจ็บ ไม่งั้นมีโอกาสโดนฆ่าได้ โอ้โห เจ็บเลยกู โอ้ เสียงมันค่อยปวดขี้อ่ะ ตอนร้องอ่ะ หาโอกาสตามไฟ ออกไปสองคนก็ได้วะ ไม่มีใครช่วยได้หรอกเพื่อน เราขอโทษ แหมได้กล่องพยาบาลนี่ดีนะเนี่ย เสร็จแล้วอีกหนึ่งเครื่อง ผมเชื่อเลยนะ อีกเครื่องนึงก็อยู่ในบ้านหลังนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ไปแล้วหนึ่งคน โอ้โห ตึก นี่ไง โย่ ฮิวก่อนไหม โย่ เฮ้ โอ้โห หลบเลย เฮ้ยมันมา โอ้เพื่อนมาโดน โอ้ลงไปนอนเลย มาทางไหนวะอุ้ยโอ้โหเห็นพอดี โอ้โหตายแน่เลย เฮ้ย เอาที่เดินไม่มี โอ้โหเอา ชีวิต กระโดดพอดีโอ้ย แม่งเล่นกูแหละ <laughs> ตายหมดเว้ยรอบนี้ โอ้โหที่แขวนจบแล้ว ตายดีกว่า โอ้โห เอา กว่าจะได้อะ ปล่อยตาย ทรงไม่น่าจะรอด แม่งเดินมาเจอกับดักพอดี ชีวิตจะอะไรจะประมาณนี้ ฆาตกรแม่งโหดจริงว่ะ แม่งวางแบบเกือบทั้งแมป อัพ perk ไปไหนดีอ่ะ อันนี้แล้วกัน เฮ้ยอันนี้อะไรอยากรู้อะไปดูดีกว่า จะได้ไหมได้อยู่ มาแก้ตัว เริ่มสิครับ มาต่อ เสียงมาก็รู้สึก เดี๋ยว อ้าว โอ้โหแล้วลงมาอย่างนี้โอ้โหเพิ่งจะเห็น โอ้โห เปิดเกมมาก็เจอเลยเหรอ ลบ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 ปลา จุงได้จุง ลงทางนี้ครับแม่ เปิดเกมมาโอ้โห โอ้โห ไม่เห็นหรือเปล่า ขอให้ไม่เห็นกูเห็น โอ้โห นี่ ทำไมต้องมาแบบ โหแบบ อื่นมันต้องแยะไม่ไล่ไล่แต่กูเนี่ย มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โห โดนแต่กูเนี่ยอย่าบอกนะ โอ้โหใต้ดินเลย หรือเปล่า ไม่ทันด้วยโอ้โหใต้ดินอีก ตาย โอ้โห ความดวงซวยแม่งมีอยู่จริงจริงๆคือแบบ ออกมากูก็เจอเลยอ่ะ หนึ่งสองไอ้คนหายไปไหนวะ หากว่าใครมีน้ำใจช่วยฉันหน่อย โอ้มาฮีโร่ มาฮีโร่นายลงมาถูกทางไหมน่ะ โอ้โห อย่าเพิ่งทิ้งฉันไป โอ้โหหวัดดี ไม่ต้องห่วงไม่มีคนช่วยหรอก แล้วก็ปั่นไฟต่อเลย วงแตกก็มาช่วยสิครับแหมจะตายแล้ว โอ้โห ตายไม่รอด จริงๆ ทำไมมันเจอแต่คนโหดๆวะ โอ้โห รถอีกแล้ว ยากยากมันเจอคนโหดเยอะ อัพก่อน อัพมาได้อีกไหมเนี่ย ไม่ได้ มา อีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายแล้ว อ้าว เหมือนรอบที่แล้วจะโดนฆ่านะโดนฟันทีนึงต้องหาเพื่อนช่วยเอากล่องพยาบาลไปอันนึงแล้วกันนะ มีเยอะเหลือเกิน อันนี้ไปอันนึง อันนี้ไม่เอาเสียดายอันนี้ไปอันนึง แค่นี้พอ โอ้มา แล้ว รอบนี้จะไม่โง่เหมือนรอบสองรอบที่แล้วเลย นะขอผ่านตาหนึ่ง ตอนแรกหาที่ปั่นไฟ อันนี้ก่อนนะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องเดินที่หน้าอ้าว ขอจับมือนะครับ ยืนใกล้ๆไว้ ดีเพื่อนแบบมีอะไรถอนเสาได้นี่ก็จะเป็นอะไรที่ดี มันเดินทางนี้มันรู้สึกอย่างนี้นี่ไง มีอะไรนะเก็บไหมไม่มีปั่นเลยแล้วกัน เดี๋ยว อ้าว แสดงว่าเป็นผี กับดัก ผีเขาเกียบนี่เอง ได้แหละ มีพวกกล่องอีกแล้ว เก็บไว้ให้เพื่อนเราใช้ดีกว่าแต่มีใครมาหา ข้างล่างหนึ่งจุด แล้วใครจะไปช่วยมันได้วะน่ะ หนึ่งเครื่อง ไม่น่าจะมา น่าจะเฝ้าไปเลยแหละ อ้าวหนีใครมา โอ้โหก็นึกว่าหนีใครมา ยาวๆปั่นตรงปั่นไฟยาวๆไป ลาก่อนเพื่อนเอ๋ยขอโชคดี ไปแล้วหนึ่งคนณจุดนี้ปั่นไฟยาวๆนี่หนึ่งจุดเพื่อน กับดักมียาแก้ให้มัน ดูดีมีวะ ปั่น skill หนีผียังไม่เอา skill ปั่นไฟอย่างเดียวพอ ผมได้ยินเสียง โอ้โหได้ไงวางกับดักอยู่เลย แอบในตู้แป๊บ <laughs> โอ้รู้นะโชคดีเพื่อน <laughs> อย่ามากล่องนี้ไม่เอานะ โอ้โห ติด ติดติดติด กล่องนี้มันต้องเนียนโถ โอ้ไม่บอกเลย สุดยอดแล้วสุดยอดของการหลบแล้ว เดี๋ยว ปั่นไฟกันเถอะ นี่ดึงกัน ไปหนึ่งคน ไม่ช่วยแล้วช่วยสองรอบตายสองรอบเลย แม่งรอบสองก็ไม่ได้ช่วยใครหรอกตายเอง เพื่อนเราตัวรอดดีกว่า คนอื่นปล่อยมัน ปั่นไฟเสร็จเมื่อไหร่ค่อยไปช่วย เอ้าถู ไปช่วยไหม เปิดประตูรอก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปช่วย ไปเปิดประตูรอ เดี๋ยวเราไปช่วยก่อน เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ จ้ะมันไปทางนู้น เสร็จดิ โธ่ เดินโง่ๆอย่างนี้ รู้วางดิสแท็บใช่ไหม ไปแล้วหนึ่งคน จะไปด้วยกันไปด้วยใจ ไทยประกันชีวิต ไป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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ปึ๊บ ลงก่อน ประตูเปิดแล้วฝั่งหนึ่ง มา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  ไม่เหมือนไม่นั่นหรอกไม่มีน้ำใจโอ้หนีคนแรกเลยอะไรวะ ไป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  หนีไปด้วยกันดีกว่า ดูแม่งดักอีกประตูหนึ่ง นี่ถ้ามันมี perk แบบฟันทีเดียวแล้วล้มเนี่ยโอ้โหจบเลยเนี่ย กาอย่าเพิ่งบินนะ เปิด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 เร็วๆเดี๋ยวดูให้ โยโย มาเลย ช่วงนี้แบบ ฟันควรนี่มัน ฟุ้งไปทั่วเลย ไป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 เพื่อนไป แล้วก็กดออกหรอกไปเลย ไปละ โอ้โห เนาะ perk ไล่ฆาตกรไม่มี แสง18คะแนนเท่าไหร่ 14,000โอ้โหฆาตกรมี perk แบบนั้นนี่หว่า โอเค สวัสดี ติ้งติ้งติ้ง14,000อัพ อัพ อัพนี่กัน คืออะไรไม่รู้แต่อยากได้ โอ้นิดเดียวก็จะเลื่อนแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์ให้ผมแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ